สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาณตอนนี้นะครับวันนี้เราก็เข้าสู่ประเด็นร้อนที่ว่าความสัมพันธ์แบบ adult minor หรือผู้ใหญ่กับผู้เยาว์ไม่ควรที่จะคบกันเป็นแฟนหรือเชิงชู้สาวทั้งสิ้น แต่ถ้าว่าที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ได้มี บุคคลท่านหนึ่งที่เป็น layer บรรลุนิติภาวะอายุ ยี่สิบเอ็ด ไปคบกับ minor และปรากฏว่าเรื่องมันดันแดงว่าเขาได้ไปทักตื้อ minor รวมถึงไปขอรูป minor ไปทั่วเพื่อที่จะใช้ไปทำอะไรก็ไม่สามารถทราบได้ โอเค ให้น้ำทิพย์เล่าเกี่ยวกับประเด็นนี้หน่อยนะครับ
ค่ะก็ เรื่องมันเริ่มมาจากที่ตัวเขานะคะก็รู้จักกับ น้อง minor คนหนึ่งที่อายุสิบสามในวงการคอส ตอนนั้นเนี่ยก็ยังสนิทกันอยู่ยังแบบไม่ได้มีอะไร ว่าน่าสงสัยมากจนกระทั่ง ทางนี้ได้แบบว่าทราบว่าทางน้องเขามีแฟนเป็น layer adult ซึ่งใช่ค่ะอายุ แบบว่ายี่สิบเอ็ดปีแล้วซึ่งมันห่างกันเป็น age gap มากๆตรงนี้ด้วยความที่เขาเป็นห่วงเขาก็ได้ทำการ ทักไปเตือนทางฝั่ง layer minor ว่าอ่ะ แบบรู้ไหมว่าการกระทำแบบนี้มันผิดนะซึ่งทางฝั่งน้องผู้หญิงค่ะก็รับฟังนะ อันนี้ก็ทักไปหาผู้ชายเหมือนกันแต่ว่าก่อนทักไปเนี่ยตอนแรกฝ่ายชายเป็นคนทักเขามาเองค่ะน่าจะเป็นการสแปมไลน์แล้วก็ทักเหมือนทักมา make friend คิดว่าน่าจะขอรูปแหละค่ะแต่ว่าทางนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะเขายังแบบไม่ได้ยังไม่ได้ขอ ทางนี้เองก็ พยายามจะคุยกับเขาค่ะซึ่งสิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือการเบี่ยงประเด็นทั้งนั้นเลยค่ะอ้างว่าไม่ว่างบ้างยังไม่สะดวกจะตอบบ้างจนต้องจี้ถามเขา ซึ่งสิ่งที่ทางนี้ถามนะคะว่าทำไมถึงไปคบกับเด็กอายุเท่านั้นอธิบายเหตุผลไปแล้วว่าคุณรู้ไหมว่ามันผิดทางกฎหมายนะเขาก็ตอบมาโดยอ้างสิทธิส่วนบุคคลนะคะว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเหตุผลที่เขาชอบน้องเขาไม่สามารถบอกได้จริง ซึ่งมันก็น่าอีกนะคะที่อายุเท่านั้นแต่ไปคบกับเด็ก วัยมต้น ใช่วัยมต้นวัยเพิ่งผ่านการโดดยางผ่านการเล่นกับเพื่อนมา ค่ะ ต่อที่เพิ่มเติมที่พี่ก็ได้
จาก ว่าแต่พี่ดาร่ามีอะไรจะบอกไหมครับหรือมีอะไรจะเล่าไหมครับ กับการที่ว่า adult ไปคบกับ minor เนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องนี้
อืม มันก็แบบ ที่มันก็มันเอ่อไม่ควรไหมก็ก็ใช่อะแต่ว่าแบบ ถ้าถามว่าสมัยก่อนมันมีการแบบคนที่เอ่อ การคบ minor มันมันก็มีอะแต่ว่าแบบ แต่บางคู่คบระวางตัวเป็นก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบคบกันแล้วจะแบบไม่ มีพสพกันอะนึกออกไหม
อ๋อแต่สมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องไม่สมควรแล้วครับเขาถึงตั้งกฎหมายมาไง
ใช่
ใช่
เรื่องของกฎหมายพรากผู้เยาว์อ่ะแล้วรวมถึง การ ตระหนักรู้เรื่อง child grooming รวมไปถึง age gap ก็คือคบข้ามอายุนั่นแหละ
อืม
รวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่าการอนาจารเด็กอ่ะเพราะสมัยก่อนอ่ะ
ใช่มันใกล้กว่า
การแต่งงานระหว่าง adult กับ minor มันมีอยู่จริงแต่สมัยเนี้ยมันไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริง
เอาเด็กมาใช้ผลประโยชน์เรื่องทางอนาจารหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะสมัยเนี้ยมันมีเยอะเอาอย่าว่าแต่ที่ไหนกันเลยเออลืมพูดเรื่องข่าวนี้ไปเลยข่าวล่าสุดที่ อายุสามสิบกว่าคบกับสิบสองแล้วค้ายาบ้าโอ้โหอันนี้หนักเลย
อันนี้โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้จะโฟกัสอันไหนก่อนดีว่าจะแบบความห่างของอายุหรือว่ายาบ้าดี
จริงมันมันหนักมันหนักทั้งคู่เลยค่ะแบบว่าฝ่ายหนึ่งอายุก็คือเกือบเป็นพ่อเด็กได้อะ
ใช่
คือไม่โอเคมากเลยอะอย่างนี้คบเด็กมาเพื่อช่วยหายาบ้าหรือยังไงอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราเห็น
อีกฝ่ายหนึ่งเลย
หัวข่าวมันพาดแค่ว่าอายุสามสิบห้าคบกับแฟนสิบสองแล้วก็พบ ค้ายาบ้า
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเบื้องหลังแบบว่าเขาเอาน้องไปหาผลประโยชน์หรือเปล่าหรือว่า
อืม
อ่ะ
เป็นไม่ได้สูงมาก
มีอะไร
อันนี้ยังไม่นับรวมนะว่าเขาเอาเด็กไปทำผลประโยชน์เชิงอนาจารด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
ก็ไม่รู้ว่า
สิ่งที่ทำให้สมัยเนี่ยการคบระหว่าง
อืม
adult กับ minor มันไม่โอเคแล้วก็เพราะว่าเรื่องของอนาจารนี่แหละ
อืม
เพราะว่าหนักที่สุดที่คุณดาร่าจะเคยเห็นคือมีการ อะไรนะ พา minor ไปทำคอนเทนต์ลง OnlyFans หรืออะไรพวกเนี้ยหรือพวกแพลตฟอร์มสิบแปดบวกอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอย่างยิ่งเลยนะ
อืม ใช่
ผลที่ตามมาของการที่ เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบใช่ต้องเดี๋ยวนี้ต้องยี่สิบดีกว่าถึงจะสามารถที่จะลงคอนเทนต์โป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าต่ำกว่ายี่สิบเป็นลงไปเนี่ยมันผิดกฎหมายที่เรียกว่า Children Porn หรือสื่ออนาจารหรือสื่อลามกเด็กนั่นแหละมันผิดกฎหมายตรงนี้แล้วผลที่ตามมาใครรู้ไหม มีเด็กมากมายที่ลง
อืม
อะไรนะลงภาพโป๊เปลือยไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือจะเป็นแพลตฟอร์มสิบแปดบวกต่างๆ OnlyFans อะไรพวกเนี้ย รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อืม
หนึ่งเลยโดนคุกคามทางเฟซหนักมากแล้วก็สองคือหนักกว่านี้คือโดนตามยันที่อยู่สามคือเคยมีนะ
อืม
โดนแบล็กเมย์
ใช่
นั่นแหละครับ นี่เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไม Adult กับ Minor ไม่ควรมีสัมพันธ์ความสัมพันธ์เชิงนี้เพราะว่าความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเนี่ยมันมันไม่สามารถหลุดพ้นไปเรื่องสิบแปดบวกได้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยมันมีเยอะนะ เอาข่าวอื้อฉาวเมื่อหลายปีก่อนก็มีนะ อายุยี่สิบกว่าคบเด็กสิบสอง แล้ว แฉรูปโป๊ของเด็กสิบสองโอ้โหอันนี้สลดใจมาก
อ๋อที่ฆ่าตัวตายไปใช่ไหม
ที่ฆ่าตัวตายไป
ที่คอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าในวงการคอสเพลย์เราเนี่ยเคยมีน้อง minor คนหนึ่งที่ไอเนี่ยคอตอตอไปนะ เพราะว่านั่นแหละโดนแบล็กเมย์แต่ไม่ใช่ข่าวที่ผมพูดไปเมื่อเบื้องต้นสลดใจมากครับ
อืม อืม
อันนั้นเหมือนหนูเลยยังไม่ทราบเรื่อง
อืม
โอเค มาขยายความไปเดี๋ยวหลังจากที่เราได้เล่าเรื่องไปเบื้องต้นแล้วว่าที่มี layer บรรลุนิติภาวะไปคบกับ layer minor อันนี้ก็ว่าไม่โอเคแต่สุดท้าย layer ที่บรรลุนิติคนนั้นก็โดนแฉว่าทักไปขอรูปทักไปสแปมไลน์ทักไป จีบ minor ไปเรื่อยแล้วแบบ สุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแต่เราก็ได้แต่
อืม
บอกว่า ใดๆก็ขอให้คนนั้นมีความสำนึกบ้างแล้วกันแม้ว่าตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่จะออกไปทางแฉแล้วบอกว่ามันไม่สำนึกหรอกแล้วไม่ก็เดี๋ยวก็มาทำพฤติกรรมเดิมๆอีกเราได้แค่ บอกไปว่า เขาควรที่จะมีจิตสำนึกได้ละอายุก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับมันไม่ควรที่จะไป ตื้อหรือไปทำตัวเชิงซิมหรือเอาหวังใส่ minor นะเพราะว่า minor ทุกวันเนี้ย ถ้าคิด minor ที่คิดได้เขาทันเหลี่ยมแล้วเขาทันเหลี่ยมผู้ใหญ่แล้วว่า
อืม อืม
หลอกเอารูปไป เชิงจุดๆๆแล้วไม่ก็หลอกไปใช้ผลประโยชน์ทางจุดๆๆนั่นแหละ
ใช่มันก็มีทั้ง minor ที่ยังคิดได้แล้วก็ยังคิดไม่ได้
ปะมาเข้าสู่ประเด็นที่สองกันเลยดีกว่าประเด็นที่สองคือ ความสัมพันธ์แบบ adult minor ทำไมถึงไม่โอเคครับให้น้ำทิพย์เล่าได้ครับ
ใช่ส่วนส่วนตัวหนูนะหนูคิดว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องพัฒนาการด้วยซึ่ง อันนี้อันนี้หนูว่าแบบว่า <laughs> พูดตามตรงเลยนะคะว่าทางวิทยาศาสตร์
อ่า
สมองส่วนตรรกะและเหตุผลของเด็ก อายุสิบสองสิบสามยังไม่ถึงสิบห้าเนี่ยมันยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ ซึ่ง ผู้ใหญ่จะมีความสามารถในการจูงใจเด็กมากกว่าอยู่แล้วก็หว่านล้อมเด็กด้วยคำพูดได้ง่ายมาก
ใช่
เด็กอาจจะรู้สึกดีกับเขาคิดว่าอาการที่เขามาทำความรู้จักเขามาจีบมาแบบทำดีด้วยแล้วก็รู้สึกดีด้วยเนาะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำตั้งแต่แรกเลย ยิ่งสภาพแวดล้อมที่เด็กโตมาแบบว่าไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีคนที่ไว้ใจได้แล้วแบบเพื่อนอาจจะมีการ cheer up มีการส่งเสริมด้วยเนี่ยมันก็ง่ายมากๆที่ adult กับ minor จะคบกันแต่ว่ามันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วมันจะไม่ผิดได้ไงเชิงกฎหมายมันผิด
อืม
กฎหมายพรากผู้เยาว์ก็มีกฎหมายอนาจารเด็กก็มีทำไมไม่ตระหนักกันก็ไม่รู้หรือเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็อย่ามาอ้างแล้วกันเพราะมีหลายคนแล้วที่ ไปคบ minor แล้วพอเรื่องมันแดง แล้วพอผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์จริงๆก็มาอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ใช่ข้ออ้างกฎหมายมันมีแล้วไม่ตระหนักกันเอง โอเค เรื่องต่อไปก็ขอถามหน่อยว่ามีใครรู้ถึงคำว่า child grooming ไหมเกี่ยวกับเรื่องของอนาจารเด็ก เผื่อคุณน้ำทิพย์อาจจะให้คำตอบอะไรเด็ดๆได้จัดไปครับ เรื่องของการ child grooming หรืออนาจารเด็กว่าไงครับ
ค่ะก็ child grooming บางทีมันก็มาในรูปแบบ ของการที่ อ่าเรียกง่ายๆก็เลี้ยงต้อยเนาะว่าอาจจะ make friend กับเด็กมาตั้งแต่นานเลยบางคนก็ มีความสัมพันธ์กับเด็กอาจจะเป็นแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่ที่แบบเด็กอายุน้อยๆอย่างเช่นแบบสิบสองสิบสามวัยที่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็คบไปเรื่อยๆจนถึงอายุที่เด็กบรรลุนิติภาวะถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีค่ะมันก็
อืม เคยเห็นเคยเห็น
ใช่ซึ่งอ่ะพอเด็กยี่สิบอีกฝ่ายหนึ่งก็โตแล้วอย่างเงี้ยมันก็มาเอาผิดไม่ได้เนอะมันก็เคส by เคสว่าฝั่งเด็กเนี่ยเขาจะกลับมาเอาผิดหรือเปล่าซึ่งอ่ะถ้านับนะมันก็เป็นคดีอาญา เอาผิดได้อยู่แล้ว
อืม
ก็เคยมีกรณีที่ว่า child grooming มานานสุดท้ายเพิ่งมาเอาผิดทีหลัง อันนี้ก็อันตราย มันเคยเกิดขึ้นกับพวกผู้ใหญ่ที่ไปหลงกลเด็ก เดี๋ยวเนี้ยมันมีสองกรณีกลับกันนะ กรณีแรกที่เราเห็นบ่อยที่สุดคือกรณีที่หนึ่งผู้ใหญ่หวังหลอกเด็กมาคบด้วย adult กับ
อืม
minor เนี่ย มันก็ตามมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า child grooming ซึ่ง adult คนนั้นก็จะต้องเป็นภาวะ pedophilia หรือคลั่งไคล้เด็กนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยครับว่า
แกโด
พวกเปโดนี่อันตรายนะ เพราะว่าพวกเนี้ย มันจะสามารถที่จะคิดเรื่องอนาจารกับเด็กรวมไปถึงใช้เด็กเพื่อผลประโยชน์ทางแบบนั้นในทางที่ผิดในทางจุดๆได้อย่าง
อืม
ไม่คิดเรื่องอะไรนะศีลธรรมก็มี
จริง
มันอันตรายมากไอ้ประเภทเปโดเนี่ย เพราะว่า มันสามารถที่จะมี ความใคร่กับเด็กได้ สามารถที่จะ มีเรื่องอนาจารกับเด็กได้โดยที่ไม่คิดถึงผลที่ตามมาของเด็กเลยว่าเด็กมันจะ มีปมฝังใจอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่
ใช่ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่า หลายกรณีร่วมด้วยเนาะอย่างที่หนูบอกเปโดมันไม่ใช่รสนิยมมันเป็นโรคทางจิต แต่ว่ามันก็จะมีบางเคสที่คนเป็นเปโดไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเปโด มีจริงๆว่าพี่เคนเคยเจอเคสอะไรแบบนี้ไหมคะหรือว่ากรณีที่ คล้าย
กรณีที่ว่า คนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเปโด อันนี้เจอบ่อยนะ แล้วมีในวงการของเราเนี่ยมี layer คนหนึ่งที่มันเป็นอยู่แล้วมันก็ไม่รู้ตัวเองนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าใคร
อืม
เดี๋ยวนอกรอบ
แต่ว่าอยากรู้ <chuckles>
โอเคครับ
เอ่ยชื่อแต่อยากรู้มาก
โอเค เดี๋ยวไว้หลังไมค์แต่ว่าประเด็นที่สามสุดท้ายละ
ได้เลยได้เลย
ประเด็นสุดท้ายละ หลังจากที่เราผ่านไปสองประเด็นคือเรื่องของความสัมพันธ์
อืม
adult minor pedophilia กับ age gap เอ้ย เออ ประเด็น age gap ลืมพูดถึง age gap ก็คือประเด็นที่ว่าคบกันข้ามอายุห่างกันไปเป็นสิบปีเลย
อืม
อันนี้หนักเลยนะ ให้คุณทิพย์เล่าได้
อืม
ใช่แต่ขอแยกเป็นกรณีเนาะอย่างเช่น
อืม
ห่างกันสามถึงห้าปีแบบนี้ไอ้แก๊ปแบบนี้แบบว่ามต้นกับมปลายแบบนี้ไม่ผิดมปลายมหาลัยแบบนี้ก็ไม่ผิด
อืม
แต่ถ้าสมมติว่า
อืม
ห่างกันเนี่ยความสัมพันธ์ที่ว่าฝ่ายหนึ่งยังเป็น minor ฝ่ายเป็น adult แบบนี้ผิดเต็มๆค่ะ แบบอย่างเช่นอายุยี่สิบคบเด็กสิบสองหรือว่าอายุยี่สิบห้าคบเด็ก แบบว่าอ่ะอายุประมาณสิบสี่สิบห้าแบบนี้ก็ถือว่าผิด แต่ถ้ายี่สิบอัพทั้งคู่คบกันต่อให้ห่างกันเป็นสิบยี่สิบปีแบบ
อืม
ไอ้แก๊ปแบบนี้ถือว่าไม่ผิดค่ะเพราะว่า บรรลุนิติภาวะทั้งคู่เลย
บรรลุนิติทั้งคู่แล้ว
ใช่บางคนก็อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ก็แบบถามว่าเอ้ยทำไม
อืม
ทำไมเด็กอายุสิบขวบถึงคบกับคนอายุยี่สิบไม่ได้แต่ทำไมคนอายุยี่สิบคบคนอายุสามสิบได้ ซึ่งวุฒิภาวะ สมองหรือว่าประสบการณ์ที่เขาเจอมามันก็ต่างกันเนาะ
อืม
ถ้า หนูนึกภาพแบบง่ายๆเลยค่ะเหมือนปีสองคบกับเด็กปสี่
อืม
ปสี่ยัง ยังโดดยางเล่นหมากเก็บหรือว่าแบบบางทียังอะไรอะยังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่เลยอ่ะแต่ปีสองทำอะไรทำโปรเจกต์แล้วเข้ามหาลัยแล้วกำลังจะคิดเรื่องอนาคตว่านี่จะไปสมัครงานที่ไหนเห็นไหมคะว่า
อืม
มันต่างกันมันต่างกันขนาดนี้แหละ
มันเข้ากันไม่ได้วุฒิภาวะมันไม่เหมือนกันแล้ว อันนี้สุดท้ายก่อนที่จะปิดรายการก็คือผมอยากจะบอกเลยครับว่า adult สาเหตุที่ adult ไม่ควรคบไม่ได้อย่างยิ่งสาเหตุที่หนึ่งเลยวุฒิภาวะมันต่างกันมากเด็กมันคิดไม่ได้ คุณมีการมีงานต้องคิดคุณต้องคิดว่าจะใช้เงินจะทำงานหาเงินยังไงให้รอดตัวอยู่ในประเทศนี้ได้แต่เด็กมันคิดเรื่องนี้ไม่เป็น หัวสมองเด็กมันมีแต่เรื่องเล่นเกมเรื่องกีฬาเรื่องอะไรแบบที่มันไม่ใช่เรื่องต้องหาเงินอะคือพูดง่ายๆ
อืม
minor มันไม่ต้องเสียภาษีเว้ย
อืม
ใช่เพราะเราเป็นวัยที่ยังรักสนุก
คำเดียวสั้นๆเลย เด็กรักสนุกได้เด็กทำตัวเบียวๆเด็กทำตัวแบบ เข้าใจไหมทำตัวสนุกสนานไปกับความเป็นเด็กได้แต่พวกผู้ใหญ่อ่ะมันต้องมีความแบบจริงจังมันต้องดูเข้มขรึมตึงแต่งมันต้องแบบ เข้าใจไหมเป็นผู้ใหญ่มันมีเรื่องการงานเข้ามาแล้วอะ แล้วผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
เอากรณีที่สองแล้วกันกรณีที่หนึ่งเนี่ยเห็นได้บ่อยสุดก็คือ ผู้ใหญ่หลอกเด็กเพื่อผลประโยชน์แต่กรณีที่สองเนี่ยอันนี้ก็ร้ายแรงพอตัวกันนะเด็กบางคนอะไปหลอก minor บางคนเนี่ยไปหลอกผู้ใหญ่ให้หลงกลเพื่อที่จะเอาตังค์เอาผลประโยชน์ก็มี
ไม่เห็น
แต่กรณีนี้เคยเห็นนะครับกรณีที่ว่าหลอกคบเพื่อหวังตังค์แล้วก็นั่นแหละด้วยความที่เป็นเด็กอะ เด็กยังไม่รู้จักความรักจริงจังไงเด็กมองเป็นเพียงแค่ว่าความรักนี่แหละคือคบเล่นๆแล้วก็ทิ้งเด็กมันเคยมีมุมมองนี้หรือไม่ก็คบเพื่อหวังผลประโยชน์แล้วก็เลิก
อืม
พวก minor เนี่ยเวลาคบแฟนนะมันคิดอย่างนี้ได้แล้วผมเคยเจอกรณีที่ว่า
ใช่
minor ไปคบผู้ใหญ่เพื่อหวังเอาตังค์ซึ่งกรณีนี้คุณน้ำทิพย์น่าจะเคยเห็น
เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าที่กรณีที่หนูเจอ หนักสุดนะคะก็คือแบบว่า minor ไปแอบอ้างว่าตัวเองเป็น adult แล้วก็
เยอะเยอะมากเยอะมาก
ไป
ได้ครับ minor แอบอ้างตัวเองว่าเป็น adult เพื่อที่จะไปหลอกคบ ผู้ใหญ่ใช่ไหม
จะแบบว่าเหมือนในทวิตก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่ ซึ่งแต่ว่าพอทางกฎหมายเนี่ย คือเราเอาผิด minor ไม่ได้อยู่แล้วทางฝั่งที่ผิดเต็มๆ
ใช่
adult ที่เขาไม่รู้เลยว่า คนนั้นที่เขาไม่มีอะไรกันด้วยเป็น minor
ไม่คุ้มกฎหมายพรากผู้เยาว์นะครับขอเตือน adult ทุกคนว่าอย่าไปคบ minor เพื่อความสัมพันธ์เชิงชู้สาวหรือความสัมพันธ์แบบแฟนเด็ดขาดเพราะว่า คนที่ผิดเต็มๆคือ adult เพราะว่า minor กฎหมายพรากผู้เยาว์เนี่ย มันเอาผิด adult อย่างเดียว minor ก็ไม่ผิดอะไร
เออนี่ขอพูดได้ไหมเอ่ย
ได้นะครับ
มีใครพูดจบยังถ้าพูดจบแล้วถ้าพูดยังไม่จบพูดต่อได้นะ
อ๋อตอนนี้จบแล้วครับเพราะว่าหมดไปสามหัวข้อแล้วครับที่ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องของว่าความสัมพันธ์ adult minor ไม่ควรเกิดขึ้น
เออก็คือพี่เคยอ่านในกระทู้พันทิปหนึ่งก็คือเหมือนคู่รักคู่หนึ่งคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอ่ะแล้วทีนี้แบบอายุยี่สิบสี่ทั้งคู่เหมือนแบบฝ่ายฝ่ายหญิงคิดเรื่องแต่งงานแต่ในขณะที่ผู้ชายอะไปมีอะไรกับ minor อายุสิบสี่อ่ะคือแบบเหมือนแบบไปเปิดใจดูใจกับเด็กอายุสิบสี่แล้วก็เย็ดกันจนท้องอะ
โอ้โห
เออแล้วแบบแล้วคือตัวนี้แบบ แม่อะจับแม่ของเด็กคนนั้นอะจับฝ่ายชายคนนั้นแต่งแต่งงานผูกข้อแขนกับเด็กคนนั้นน่ะ คือมันเป็นการนอกใจอะนอกกายและนอกใจอะแล้วก็แบบ ฝ่ายเด็กผู้หญิงท้องอ่ะ
อันนี้หนักเลยนะ เพราะว่า
อืม
กฎหมายเนี่ยไม่รู้ว่ากฎหมายจะเอาผิดอะไรยังไงนะแต่รู้แค่ว่าฝ่ายชายยี่สิบสี่เนี่ยมันจะผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์แน่นอนแต่ว่าถ้าไม่มีใครไปแจ้งพรากผู้เยาว์ความชิบหายบานปลายก็คือ เรื่องของมรดกทรัพย์สินนี่แหละ
เออแล้วแล้วเด็กก็ปล่อยให้ตัวเองท้องได้ไง
อืม
คือไปไปแย่งคือแบบไปแย่งผัวเขามาแล้วก็ปล่อยให้ท้องอ่ะ คือตัวเองเป็นเด็กเป็นเล็กแทนที่จะใส่ใจเรื่องการเรียนน่ะ
โอ้โหไปทองนี่ไม่รู้ว่าแกแดดหรือเพราะอะไร แต่รู้เพียงแต่ว่า
เออ
ทางทางกฎหมายเนี่ย มันจะแจ้งอะไรได้บ้าง
อืมแล้วแบบแล้วฝ่ายชายคิดยังไงไปเอาเด็กน้อย <laughs> อาจจะเพราะว่าอยากได้ความสดใหม่หรือว่าอะไรหรือเปล่าเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายจากคู่รักตัวเองหรือเปล่า
เด็ก แสดงว่าผู้ใหญ่คนนั้นน่าจะเป็นคนที่ลืมคิดถึงเรื่องของกฎหมายพรากผู้เยาว์ด้วยแหละเป็นไปได้ หรืออาจจะแบบตอนนั้นมันเงี่ยนหรือเปล่าเป็นไปได้ว่าตอนนั้นอาจจะเงี่ยนจริง
ใช่แบบเน้นสนุกอย่างเดียว อืม
แต่มันก็แบบมีพวกทฤษฎีค่ะแบบว่าเรื่องการนอกใจเนาะก็เคยลองอ่านนะบางคนก็มันมันมีหลายเหตุผลบางคนก็อาจจะมาหาสิ่งที่เขาไม่มีในตัวอีกฝ่ายอ่ะประมาณ
อืม อืม
ซึ่งการแบบว่ามาคบ minor เนี่ยมันก็มันก็พูดยากเนาะก็ไม่รู้ว่า
อืม
เบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่าบางคนอาจจะมีเหตุผลก็ได้แต่บางคนก็อาจไม่มีก็ได้แล้วก็แทนเขาไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ แต่สรุปได้เพียงแต่ว่ากฎหมายพรากผู้เยาว์มันเคยมี
อืม
minor ซ่าไปแจไปโพสต์นะว่าไม่มีใครแจ้งก็ไม่ผิดก็ไม่จับคุกเข้าคุกหรอก แต่มันโอเคแล้วจริงๆเหรอ
อืม
จริงอยู่ว่าคุณยัง minor คุณคิดอย่างนั้นแต่เดี๋ยวคุณโตไปคุณจะรู้เองว่า สิ่งที่มันเรียกมากกว่าคำว่าเสียดายชีวิตวัยเด็กอ่ะมันคืออะไร เดี๋ยวมันก็คิดได้ตอนมันเป็น
อืม
adult นั่นแหละ มี minor หลายคนนะที่ยังปากแซบคิดว่าตัวเองคบผู้ใหญ่ได้ไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
ใช่ใช่
รวมไปถึงอ้างด้วยว่ากฎหมายพรากผู้เยาว์โอ๊ยเราเอาอะไรไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่แจ้งความอ่ะจริงอยู่ว่าคุณจะจะรอดพรากผู้เยาว์แต่สิ่งที่
อืม
คุณจะไม่รอดก็คือเรื่องของจิตสำนึกของคุณอ่ะที่มันโตแล้วมันจะคิดได้อ่ะทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ครับตอนเด็กทำผิดอะไรไปอ่ะเราไม่รู้หรอกแต่พอโตมาเราเพิ่งสำนึกได้ว่าไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปทุกคนเคยเป็นอย่างนี้หมดผมเชื่อ
อืม เรื่องจริง
ใช่โตมาเราก็จะกลับไปนึกถึงเรื่องเดิมต่อให้มันเป็นหรือว่าต่อให้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็รู้สึกผิดอยู่
อืม
รู้สึกว่าเออเราถ้าย้อนกลับไปได้กูจะไม่ทำแบบนี้อย่างเงี้ย
ใช่มันจะย้อนกลับไปคิดว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ทำแบบนี้ทำไมเราไม่ฟังคนที่เขาเตือน
อืม
ใช่ สุดท้ายเราอาจจะมีเสียงแว่วมาในหัวเรื่องของคำเตือน ไม่ใช่แพ้เสียงในหัวนะครับ แต่ผมหมายถึงเสียงแว่วในหัวที่มันเป็นเสียงที่เป็นคำเตือนที่ทำให้เรามีจิตสำนึกนั่นเอง
อืม
สุดท้ายแบบพวกคำเตือนพวกนั้นนี่แหละที่มันจะกลับสอนตัวเราเองในตอนที่เราเป็น adult แล้ว
อืม
โอเคสำหรับขอบคุณทุกคนสำหรับการพูดคุยประเด็น Adult Minor แล้วก็ประเด็น ยี่สิบเอ็ด ครบ สิบสาม ในวันนี้นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่เรียกว่าเจ้าชู้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ